สวัสดีครับผมเคยครับบอย Sukjai Antique นะครับ ผมเคยบอกไปครั้งแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าวัด วังพระธาตุ ซุ้มกออันเนี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นวัดบรมธาตุ นะครับ ผมมานั่งดูพิจารณาดูแล้วดูอีกว่า แต่เจ้าของเขาบอกว่าเขาเอามาจากกรุ วังพระธาตุแต่ผมมาดูเนี่ย ผมมาดูแล้วซุ้มกอเนี่ยซุ้มกอพิมพ์ ใหญ่เนี่ยมีกนกเนี่ยองค์เนี้ยที่ผมได้มาเนี่ย เป็นวัดบรมธาตุ ใต้จักรแลข้างซ้ายนี่เกือบทุกองค์เลยจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งจุดเม็ดอะไรอยู่เม็ดนึงก็ไม่รู้แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมก็มานั่งดูหลายๆอย่างว่าทำไมถึง ข้างซ้ายของมือเรานะ แต่เป็นข้างขวาขององค์พระ ผมจะเห็นมีอยู่จุดหนึ่งจุดทุกอันผมก็ปัดดูปัดดูไปดูเลยเอ๊ะก็แยกออกมาแยกออกมา พอแยกออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผม มาพิจารณาดูพิมพ์อะไรก็เหมือนของวัดบรมธาตุเลย นะครับพิมพ์นี้ไม่ใช่ของวัดวังพระธาตุ นะครับผมก็เอาออกมาหลายๆครั้งแล้วแต่เพียงแต่ว่า แต่พระอันนี้เก่าจริงๆเนื้อเก่า มากๆแล้วก็ผ้าเนื้อเก่ามากเพราะว่าเขาเก็บไว้นานมาก นะครับแล้วก็มีลาดำแล้วก็มีแร่ดอกมะขามเต็มองค์เลยถ้าปัดนี่จะเจอเต็มองค์เลย แล้วก็จะมีรอยเขาเรียกว่ารอยลาดำหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยบางองค์ก็จะเป็นสีผาดบ้างอะไรบ้าง นะครับ แต่เรื่องแร่ดอกมะขามเนี่ยมีทุกองค์เลย นะฮะแล้วก็สวยงามแล้วก็แกร่ง นะครับ ก็คือ ถ้าให้บอกก็คือว่า ตัวผมเองอะ คิดว่าอันนี้เป็นวัดบรมธาตุไม่ใช่วังพระธาตุ แต่เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นวัดวังพระธาตุเขาเอามาจากกุนั้น แต่ผมว่าไม่ใช่ น่าจะเป็นวัดบรมธาตุ นะครับก็มาสี่ห้าองค์ลองพิจารณาดูนะฮะคนที่เป็นก็ลองไปศึกษาดูว่าใช่ไหมอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับลองเปิดชมแล้วลองดูกัน ผมเองก็ ยังไม่กล้าฟันธงว่าตอนเจ้าของเก่าเขาบอกว่า วัดวังพระธาตุแต่ผมมาดูยังไงก็เป็นผมว่าก็เป็นวัดบรมธาตุ นะฮะ มีกันมา 4-5 องค์นะครับก็ลองพิจารณาดู ถ้าสนใจชอบก็ลองเปิดดูกันก่อนศึกษากันก่อน นะครับพิจารณาแล้วก็ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมีหลายช่องทาง นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ